สวัสดีครับท่านผู้ชม พบผมรุสดีfishing ทัวร์อีกแล้วนะครับ วันนี้มาตกปลา วันนี้เราก็อยู่ที่สะกอมนะครับ ก็วันนี้ผมจะเน้นหลักๆ เลยก็จะเป็นหน้าดินนะครับ วันนี้ไปกับพิธีกรครับ พิธีกรสุดหล่อ โอเคครับ ไปตกปลากันเลยครับ Let's go.
อุ้ย อินทรี อินทรี
มาถึงโดกเลย โดกเลยครับ โอ้ ดูไปหน่อย โอ้โห อินทรีครับ อินทรี
fishing ครับ
เอ้ย
โอ้ แน่นอนจริง แน่นอนเลย
คนตกนะครับ คนตก
เลย
คนตกหล่อเลยนะครับ โอ้โห โดนแล้วนะครับท่านผู้ชม
เว้ย
มาแล้ว มาแล้ว เป็นปลาเก๋าสายบัวนะครับ ไซส์ก็ถือว่าพอต้มยำนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปลุยกันต่อเลยครับ จัดมาอีกหนึ่งแต้มนะครับ ไอเป็นปลาญี่ปุ่นครับ ปลาญี่ปุ่น โดนต่อเนื่องเลยครับท่านผู้ชม <laughs> เปโซกินดีมากเลยครับ โอ้โห นี่นะครับท่านผู้ชม มาเป็นพวงเลยครับ นี่นะครับท่านผู้ชม ขมิ้น ขมิ้นดูสวยๆ โอ้โห โอ้โห โดนแล่นะ ปลาก้านโกงเลยครับท่านผู้ชม โอ้โห อย่างโหดตัวนี้ อย่างโหดบอกเลย ปลาใหญ่ชัวร์ครับ ไม่เล็กแน่นอน ผมไม่เล็กนะครับ ผมไม่เล็กตัวนี้ โอ้ นกเขาใหญ่นะครับ โอ้โห โอ้โห โอ้ ตัวเบ้อเร่อเลยครับ ตัวเท่าดำ โอ้ สุดยอดแม่นกเขานะครับคนนี้ โปรจริงๆ
มาแล้ว มาแล้ว
นึกว่าช่อนเลนะครับตัวนี้
เริ่มปิดเบรก
โอ้คันโคเลยนะครับ คันโคเลย ต้องเลยไปก่อน
โจ้เลย
งานกองเลย พี่ก่อนงานกองเลย ช่วงยุลมุนเมื่อกี้ครับ ไม่ทันตายไม่ทันเลยครับเมื่อกี้ผมก็โดนกองใหญ่ไปตัวป้าบาดของคาดอันนี้ครับเป็นได้ลาวครับเป็นกองลุงนะครับแต่ว่าโรค ตำตาไม่ไกลร้อย นี่นะครับ กูเลยนะครับ โอ้สุดยอดครับ
แล้วเปิดไม้ หน้ารอกันมันไม่กล้าจ้ะ แต่เปิดหน้ารอกัน
เอาเลยแค่ เดี๋ยวตามานต่อนะ ไอ้เก๋านะครับน่าจะเป็นไอ้เก๋า ไม่ก็นกเขานะครับโอ้โห โอ้โหสู้ใช้ได้ตัว นี้สู้ใช้ได้ครับโอ้อังโจครับ โอ้อังโจครับอังโจ อังโจตัวบลัก หลังจากการเฝ้ารอนะครับไอ้นี่มันก็ขึ้นมานะครับ ใช้ได้เลย โอ้ฉันคืออังโจนะเนี่ย ฉันมากินตอนเย็น เอาหล่นไปแล้ว <laughs> เจอไอ้เก๋าอีกแล้วนะครับเก๋าน้อยเก๋าน้อยนะครับ นี่นะครับเก๋าน้อยเก๋าน้อย ไอ้เก๋าน้อยเก๋าน้อยยามเย็นครับ เฮ้ย โอ้โอ้โอ้สับประหลาดแล้วครับตัวนี้โอ้ กดอย่างโหดกดอย่างโหดครับท่านผู้ชม โอ้ หลังจากที่ว่าทำให้ท่านผู้ชมหามานานเราก็ทำให้ท่านผู้ชมได้ <laughs> ลืมตาขึ้นมาได้เลยครับ โดยใต๋ฟาริสนะครับ โอ้แลว่าเด็ดแก่ไหนแลว่าร้อยแก่ไหนแลกันตรงนี้ครับ นกเขาเยอะครับ
หลักขึ้นบนเลยหลักขึ้นบน
เอ้ย เด็ดครับเด็ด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 
นี่นะครับผลงาน
สุดยอดครับสุดยอด
ดูได้
แม่เอ้ย
ลงมานอนกินตายข้าง
นึกว่าตัวเติบตัวที่หนึ่ง โดย
ฟางเหรอ
ใหญ่นะครับตัวนี้ โอ้ โอ้นกเขานะครับนกเขาโอ้และเราก็เจอจนได้นะครับสิ่งที่เราตามหานะครับ โอ้โห อย่ามาคาดกันตรงนี้แล้วนั่น
โอ้ยได้
นี่นะครับท่านผู้ชม ไซส์ถือว่า ใช้ได้นะครับไม่ธรรมดานะครับไอตัวนี้ โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรา ไปดูตอนนี้ก็น่าจะตัวนี้ก็น่าจะปิดท้ายแล้ววันนี้นะ ตัวนี้ก็น่าจะปิดท้ายแล้วแหละอาจจะมีถ้าว่าเดี๋ยวเราก็มีเหยื่อปลาอยู่นะ ถ้าเกิดว่าถ้าได้ใช้ เหยื่อปลาทำเหยื่อดูเดี๋ยวว่ามันจะมีอะไรมากินอีกไหมนะครับ โอเคเดี๋ยวไปติดตามกันต่อนะครับ
ไหน
ตอนนี้ผมก็กำลังจะเดินทางกลับแล้วนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็เหยื่อหมดอะไรหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ปลาก็อย่างที่เห็นนะครับ
หัวใจยังไม่หมดหัวใจ
นี่นะครับ เต็มลังเลยนะครับเห็นไหมครับ สุดยอดไหมครับ ดูนะครับอินทรีก็มีนะครับ แน่นแป๊กๆนะครับวันนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปสรุปผลงานอีกทีกันบนฝั่งนะครับว่ามันจะ เป็นมีปลาอะไรบ้างนะครับแล้วก็จะแบ่งกันยังไงบ้างนะครับโอเคครับ โอ้ ก็มาสรุปผลงานคร่าวๆกันนะครับไม่คร่าวนะผลงานทั้งหมดของเราเนี่ยครับ วันนี้ก็ได้มาถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับวันนี้ มากับใต๋ฟาริสนะครับ มีทั้งอินทรีมีทั้งนกเขาใหญ่ๆนะครับ
เก๋าใหญ่เก๋าใหญ่
แล้วก็ปลาเก๋าอีกเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ คางเหลืองอะไรมีได้มาหลายสปีชีส์หลายสายพันธุ์เลยนะครับวันนี้ จะเป็นการจับฉลากกันนะครับตอนนี้ดูนะครับว่าผมจะได้กองไหนนะครับจากบรรดา5กองนี้นะครับ
ถึงสั้นขึ้นไหนแหละ
เอาลงแรกนะครับ
อันสุดท้ายนู่นเลย
โอเคนะครับนี่ ผมได้กองนี้นะครับ
ได้วัวเล็ก
นกเขามันตุบเลยนะครับตัวนี้
ลุงได้ไม่ใหญ่เลยนะ
โอเคครับ นกเขามันตุบเลยโอเคนะครับเพื่อนๆถ้าว่าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ หลังจากนี้เราก็ ลากันเพียงเท่านี้ครับแล้วก็ค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ โอเคครับสวัสดีครับ